เรื่องราวที่ ระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลงของบ้านคุณคะแนนเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นพ่อตาคุณเนวินเนี่ย คิดว่าระเบิดที่ลงครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ระเบิดที่เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์นะฮะ
อือฮึ
เรียกเป็นระเบิดที่ยิงใส่บ้าน แล้วก็ ความหมายที่น่าจะแปลความได้ก็คือเอาถึงตายอ่ะ
อืม
ทีนี้เราสังเกตไหมฮะระเบิดช่วงหลังๆเนี่ยนะฮะ ไปที่หรือมุ่งเป้าไปที่คุณเนวินเนี่ย สามครั้งสามหนนะฮะด้วยกันนะนี่ระยะหลังเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เรียกว่าค่อนข้างที่จะถี่ ทำไมเป้าถึงมาที่คุณเนวิน เยอะขึ้นเอาตั้งแต่ที่พรรคภูมิใจไทยนะครับจะมาวางระเบิด ที่หน้า
King Power
คิงพาวเวอร์นั่นก็
ครับ
อืม
สัญลักษณ์ก็ต้องการโจมตีคุณเนวินยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่ คิงพาวเวอร์หรือโรงแรมพูแมนจนมาถึงบ้านพ่อตาคุณเนวินเนี่ยก็ถือว่าสี่ครั้งนี่เป็นครั้งที่สี่
ครับ อือฮึ
นั่นก็แสดงว่า ฝ่ายที่รักคุณทักษิณเนี่ยนะฮะ เริ่มได้ข้อสรุปว่าเนี่ยเนวินชิดชอบแน่ๆที่ถือเป็นศัตรูหลักหรือเป็นศัตรูคนสำคัญ
อืม
อืม
ที่จะต้อง หมายความว่าทำให้กลัวหรือมุ่งหมายที่จะกดดันอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
อันเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเป้าหมายนะฮะ ถือว่าศัตรูคนสำคัญคุณทักษิณในขณะนี้คือเนวินชิดชอบ เป้าอยู่ที่คุณเนวินแน่ ทีนี้เนี่ย ทำไมนะฮะต้องกลับมาทวนดูเอ๊ะทำไมนะเป้ามันถึงขนาดนั้นก็ เราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ก็แน่ชัดนะฮะคุณเนวินเป็นผู้ที่ทำให้รัฐบาลนี้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
อยู่ในสภาวะความเปลี่ยนแปลง นะครับนั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นแต่ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการต่อสู้ กับ กลุ่มคนรักทักษิณหรือกลุ่มคนเสื้อแดงหรือพรรคเพื่อไทยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะเราจะเห็นได้ว่า เนวินเนี่ยกลายเป็น ตัวหลักนะครับที่ต่อสู้กับกลุ่มคนรักทักษิณเนี่ยอย่างเอางานเอาการ
อืม
นะครับและใช้คำว่าทุกรูปแบบ
ค่ะ
คำว่าเอางานเอาการในทุกรูปแบบเนี่ยนะฮะในแง่ของการลดทอนอิทธิพล ในกลุ่มข้าราชการประจำ โดยใช้อำนาจทางการเมือง ในประเด็นของการบริหารราชการแผ่นดินที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าเนี่ยได้เกิดการ เรียกว่าบี้เข้าไปทุกจุดเหมือนกันนะครับที่เครือข่ายอิทธิพลทักษิณอยู่ไม่ว่าจะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติในกระทรวงมหาดไทยหรือในกระทรวงกระทรวงกรมต่างๆเนี่ยครับ
อืม
อือฮึ
ทำให้ หมายอำนาจของทักษิณในส่วนนี้ลดทอนลง
อืม
การเดินเข้าสู่พื้นที่ ในการต่อสู้พรรคเพื่อไทยเนี่ยครับในเขตภาคอีสานและภาคเหนือเนี่ยก็เป็นการเดินที่ปรากฏร่องรอยข่าวออกมาเป็นระยะนะครับที่เราได้เห็นกันเนี่ยว่าเอ๊ะจัดงบประมาณลงพื้นที่โน้นพื้นที่นั้น นั่นก็ไม่เพียงเท่านั้นนะฮะการทำงานในพื้นที่เนี่ย พรรคภูมิใจไทยในในขณะนี้เนี่ยก็มีนโยบายชัดเจนว่าใครจะเป็นผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยเขตไหน จังหวัดไหนก็ตามแต่เนี่ยครับเขาจะใช้นโยบายหนึ่งผู้สมัครหนึ่งสถานีวิทยุ
ครับ
อืม
อือฮึ
นั่นก็คือมีสถานีวิทยุชุมชนไว้ต่อสู้กับสถานีวิทยุคนเสื้อแดงมีการจัดตั้งมวลชนมีกระบวนการทำงานที่ย้อนรอยคนเสื้อแดงทุกอย่าง
ค่ะ
ก็ เห็นไหมนะว่าถึงพริกถึงขิงและไม่ต้องรวมด้วยประเด็นการเคลื่อนไหวทางการเมือง ในการกดดันอื่นๆเพราะฉะนั้น เพียงแค่นี้ก็คิดว่าไม่แปลก แล้วก็จาก ท่าทีล่าสุดเนี่ยนะครับที่ไปเตือนพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะว่าให้ระวังนะ ว่าจะเหมือนกับ
อือฮึ
มีชะตากรรมในการเมืองเนี่ยนะครับจบสิ้นแบบคุณสมัครสุนทรเวชนะครับ
อ่าฮะ ครับ
อันนี้ดูแล้วก็รุนแรงนะฮะ เพราะประเด็นของคุณสมัครเนี่ยเป็นประเด็นที่ค้างคาใจกันอยู่ในสังคมว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะฮะมันจะจบแล้วก็ลงเอยกันอย่างไร
อืม
ถึงทำให้คุณเนวินออกมาพูดแบบนี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้ติดตามดูรายการที่นี่ประเทศไทยนะฮะ
อือฮึ ครับ
ค่ะ
ผมจะได้ไปพูดแล้วก็ไปแจกแจงเรื่องนี้เนี่ยให้ละเอียดนะครับ
อืม
ไปไขรหัสเนี่ยนะคำเตือนของคุณเนวินที่ถึงกับพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ กระแสที่พลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะเนี่ยนะครับจะมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในขณะนี้เนี่ย ดูท่าว่า น่าจะไม่ราบรื่นนะ
อืม
อืม
ก่อนหน้านี้นะฮะกลุ่มทางอีสานเนี่ย ยืนยันว่าอยากจะเสนอพลเอกชวลิตขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันเปรี้ยงปร้างโครมครามกันไปโครมครามกันมาถึงขนาดนี้เนี่ยกลุ่มอีสานเนี่ยนะค่อนข้างที่จะทุบโต๊ะเอ๊ะตระกูลชัยวัฒน์เนี่ย
ค่ะ
เข้ามายุ่งให้น้อยหน่อยได้ไหมการจัดการปัญหาบ้านเมืองเนี่ยเฮ้ยการจัดการปัญหาประธานโทษครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำให้เป็นรูปเป็นร่างให้มันเกิดกระบวนการบริหาร ที่แท้จริงได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้อันไหน คนเสื้อแดงอันไหนเป็นพรรคเนี่ยเขาเรียกว่ามั่วกันไปหมดนี่เป็นเสียงมาจากกลุ่มอีสานพัฒนา ในขณะที่ก็มีข่าวแพลมๆออกมาแล้ว
อืม
ว่า อาจจะ ต้องให้คุณยงยุทธ วิชัยดิษฐเนี่ยนะครับ
อืม
กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคต่อ
อ้าว
ค่ะ
อันนี้เป็นข่าวแฟนๆมาแล้วนะฮะ
ครับ
เพราะ
อืม
อืม
นั้นเนี่ยต้องจับตาดูเหตุผลก็ไม่มีอะไรเหตุผลก็คือว่าในพรรคไม่เรียบร้อยไม่มีเอกภาพตีกันไปตีกันมาไม่สามารถที่จะจัดการให้มัน ลงตัวหรือสงบเรียบร้อยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเสนอ พลเอกโกวิทขึ้นมาเนี่ยแม้นายใหญ่สั่งเนี่ยเอ๊ะมันไม่แน่เหมือนกันนะว่าจะยิ่งทำให้แตกทางโจ๊ะขึ้นไปหรือเปล่าเพราะนั้นก็ มีความเป็นไปได้สูงที่เอาเอา คุณยงยุทธกลับมาเหมือนเดิมนะครับก็ก็มาดูว่าอ้าว คำอธิบายก็เพื่อที่จะจัดการคณะกรรมการบริหารใหม่ให้เรียบร้อยเพราะแต่ยังไงก็ถือว่า ยังเป็นหัวหน้าพรรคกับตาทัพอยู่ดีก็เข้าขัดเสีย ต่อเนื่องไปเลยนะครับถ้าเกิดถอนออกไปแล้วก็คุณโกวิทวัฒนะ มาเปิดเปิด มีความเสียหายก็ จะยิ่งเสียหายมากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างจะสังเกตได้นะครับว่าการประชุมที่จะจัดให้มีการประชุมใหญ่พรุ่งนี้เนี่ย ก็ดูว่าจะไม่ได้จบลงแบบนั้นนะครับก็อาจจะกลายเป็นการประชุมสสเพื่อที่จะอย่างเสียงหรือเพื่อที่จะขอความเห็นอย่างหนึ่งอย่างใดจะมากกว่าและไม่ใช่การประชุมใหญ่วิสามัญในการที่จะเลือกหัวหน้าพรรคอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่า
อืม
พอจะเห็นได้อยู่ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่า ไม่เรียบร้อยเพราะฉะนั้น ในสถานการณ์วันสองวันนี้นะฮะ ก็ต้องจับตาดูว่าความสัมพันธ์ ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยนะครับและคนเสื้อแดงจะเป็นไปอย่างไร
อืม
เปิดปรากฏการณ์ที่ชัดเจนขึ้นในแง่มุมของความแตกแยกในแง่มุมที่แสดงบทบาท การไม่ยอมรับเสื้อแดงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนะผมจะทิ้งยินข่าวเอาไว้ให้ว่า
ครับ
ขณะนี้เนี่ย มันมีกระแสที่กำลังที่จะขับเคลื่อนหรือผลักดันที่ใช้จตุพรพรหมพันธ์เนี่ย นะครับขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรค นี่ก็คือกระแสทางฝั่งที่ชอบหรือสนับสนุนเสื้อแดงอยู่นะ
อืม
ค่ะ
ฝั่งที่ชอบและสนับสนุนเสื้อแดงอยู่ในพรรคเพื่อไทยที่เห็นได้อย่างชัดเจนในขณะนี้ก็ พันเอกอภิวันนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ คุณสสนครสวรรค์
ครับคุณสุนัยครับ
จะชื่อ
สุนัยจุลพงศธรนะ
คุณอะไรนะฮะ อ่า
ครับ
ใช่ครับนั่นก็คือสายหรือกระแสที่จะสนับสนุนและดันคุณจตุพรให้มีบทบาทในพรรคไม่ยิ่งขึ้นอย่างเป็นทางการ แต่อีกส่วนหนึ่งไม่ยอมเพราะอีกส่วนหนึ่งต้องการที่จะเราเรียกว่าปลดแอกหรือให้ภาพของคนเสื้อแดงหลุดออกไปจากพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งมีสภาพให้มีสภาพเป็นพรรคการเมืองที่แท้จริงมากขึ้นครับ
ค่ะ
ครับโอเคครับขอบพระคุณมากครับคุณสุทธิยานครับ
อืมค่ะวันนี้ ขอบคุณค่ะคุณสนธิญาณคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี